เรื่องย่อละครเรื่องเมืองลับแล อี พี ที่ สิบห้า ออกอากาศวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม เมื่อแม่เมืองบัวที่รับบทโดยป๊อกปิยธิดา ให้ยี่หุบ รับบทโดยซินเซียสาธิดา หนอนกบฏ ปล่อยโรคระบาดลงไปในบ่อน้ำ เพื่อจับตัวกลุ่มกบฏ ทำให้ชาวเมืองลับแลและพวกกบฏป่วยหนัก บ้างก็ถึงกับตาย ก่อนที่บัวจะแจกจ่ายยารักษาให้กับชาวเมือง แต่การกระทำในครั้งนี้ทำให้ผู้บริสุทธิ์บางส่วนล้มตาย ทำให้แม่หมอซึ่งรับบทโดยนรินทร ณ บางช้าง รู้สึกผิดเป็นอย่างมากกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป จึงหาทางปรุงยาขึ้นมาเอง และให้ซอมพอที่รับบทโดยโมนิรายากานิกิ นำยาไปให้กับกาหลา รับบทโดยจัสมิน มะลิมาริสา และมินที่รับบทโดยนนท์สดานนท์ งานนี้เล่นเอาแม่เมืองบัวโกรธจัด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป มาติดตามชมได้ในเมืองลับแล ออกอากาศในวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที ทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสาม และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา